ยินดีต้อนรับสู่ New Car Review แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ล่าสุด แม้ว่าช่องของเราจะเน้นไปที่รถยนต์เป็นหลัก แต่วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อพบกับสิ่งพิเศษ นั่นคือ Sukhoi Superjet ร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินโดยสารระดับภูมิภาคที่ผสมผสานวิศวกรรมการบินล้ำสมัยเข้ากับความสะดวกสบายของผู้โดยสาร รุ่นใหม่นี้เป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของ Sukhoi Civil Aircraft ที่ยกระดับสมรรถนะความประหยัดและเทคโนโลยีในตลาดการบินระดับภูมิภาค ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชื่นชอบการบิน นักเดินทางประจำหรือเพียงอยากรู้ว่าเครื่องบินสมัยใหม่กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการเดินทางของเราอย่างไร รีวิวนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก อย่างครบถ้วน Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การบินระดับพรีเมียมในเส้นทางระยะสั้นถึงปานกลาง พร้อมกับความคุ้มค่าด้านการปฏิบัติการสำหรับสายการบิน รุ่นนี้ต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้า แต่เพิ่มการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและการจัดวางภายในห้องโดยสารใหม่เพื่อเพิ่มทั้งสมรรถนะและความพึงพอใจของผู้โดยสาร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ราว เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางภายใน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเส้นทางบินระดับภูมิภาคที่ต้องการทั้งความจุและความสะดวกสบาย ด้านสมรรถนะ Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก มีระยะทางบินประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถเชื่อมต่อเมืองขนาดเล็กกับศูนย์กลางการบินใหญ่ได้โดยไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิง จุดเด่นคือระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่รุ่นใหม่ที่ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษสุคอยได้ร่วมมือกับผู้ผลิตเครื่องยนต์เพื่อให้มั่นใจว่ารุ่นใหม่นี้สอดคล้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากล ขณะเดียวกันก็ยังคงมีกำลังขับที่เพียงพอ นักบินจะชื่นชอบระบบ Avionics ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ รวมถึงระบบนำทางขั้นสูงระบบตรวจจับสภาพอากาศ และการจัดวางห้องนักบินที่ใช้งานง่าย ช่วยให้การบินราบรื่นและเพิ่มความปลอดภัย สำหรับผู้โดยสาร Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก มอบความสะดวกสบายเป็นหัวใจสำคัญ ห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่เพื่อให้มีพื้นที่นั่งกว้างขึ้น เสียงรบกวนลดลงและระบบหมุนเวียนอากาศที่ดีขึ้น เบาะที่นั่งกว้างพร้อมพื้นที่วางขามากขึ้น ช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะขนาดใหญ่ และฉนวนกันเสียงที่มีประสิทธิภาพช่วยให้การเดินทางผ่อนคลาย ระบบไฟเลดปรับโทนแสงอัตโนมัติตามช่วงเวลาและระยะเวลาการบินเพื่อลดความเหนื่อยล้าของผู้โดยสาร หน้าต่างขนาดใหญ่ให้แสงธรรมชาติส่องสว่างภายในและเปิดมุมมองทิวทัศน์อันสวยงาม ด้านเทคโนโลยีภายในเครื่อง Sukhoi Superjet ร้อย รุ่นนี้ก็ไม่เป็นรองใครระบบความบันเทิงบนเครื่องรองรับการสตรีมมิ่งความคมชัดสูง การเชื่อมต่ออุปกรณ์ส่วนตัวและมีบริการ Wi-Fi ในบางสายการบินที่นั่งทุกที่มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และบางรูปแบบอาจมีแท่นชาร์จไร้สาย ห้องน้ำได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างและใช้งานสะดวกขึ้น ครัวบนเครื่องก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้บริการอาหารได้รวดเร็วขึ้น ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบให้เน้นความสะอาด ความสะดวกและดีไซน์สมัยใหม่ สำหรับสายการบินเครื่องบินรุ่นนี้ถือว่ามีความคุ้มค่าสูง เครื่องยนต์และการออกแบบใหม่ช่วยลดการใช้น้ำมันได้มากเมื่อเทียบกับรุ่นเก่า ส่งผลให้ต้นทุนการบินต่ำลงและทำกำไรได้มากขึ้นในการบินระยะสั้น การออกแบบห้องโดยสารแบบโมดูลาร์ช่วยให้สายการบินปรับเปลี่ยนการจัดที่นั่งได้ง่ายตามความต้องการของเส้นทางบินโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงด้านการปรับปรุงเครื่อง การบำรุงรักษาก็สะดวกขึ้นด้วยการเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญได้ง่ายขึ้น และใช้วัสดุที่ทนทาน ลดระยะเวลาหยุดซ่อม ด้านความปลอดภัย Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบควบคุมการบินรุ่นล่าสุด เช่นระบบนักบินอัตโนมัติขั้นสูงระบบลดระดับเพื่อลงจอดฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบสำรองเพื่อความปลอดภัยหลายชั้น โครงสร้างลำตัวถูกออกแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยระดับนานาชาติ ภายนอกของเครื่องบินดูทันสมัยยิ่งขึ้น ส่วนหัวเครื่องบินถูกออกแบบให้เพรียวขึ้น ปลายปีกติดวิงเล็ตทรงใหม่เพื่อลดแรงต้านลม และส่วนหางปรับปรุงเพื่อความมั่นคงและประสิทธิภาพการบินที่ดีขึ้น การเลือกสีและลวดลายของเครื่องบินสามารถปรับแต่งได้ตามภาพลักษณ์ของแต่ละสายการบิน ในยุคที่ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ตอบโจทย์นี้ด้วยการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนและมลพิษทางเสียง เครื่องยนต์ที่เงียบลงและการจัดการกระแสลมที่ดีขึ้นช่วยให้ปฏิบัติการบินในสนามบินที่มีข้อกำหนดด้านเสียงเข้มงวดได้อย่างสบาย โดยสรุปแล้ว Sukhoi Superjet ร้อย รุ่น สองพันยี่สิบหก คือก้าวสำคัญในตลาดเครื่องบินโดยสารระดับภูมิภาค ผสมผสานความคุ้มค่าด้านการปฏิบัติการของสายการบินเข้ากับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผู้โดยสารชื่นชอบ ไม่ว่าจะใช้เชื่อมต่อเมืองเล็กกับเมืองใหญ่ หรือเป็นเครื่องบิน shuttle ระหว่างศูนย์กลางการบินใหญ่ เครื่องรุ่นนี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม หากคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้และอยากติดตามรีวิวพาหนะใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Review แม้เราจะมีชื่อเสียงจากการรีวิวรถยนต์ แต่เราก็รักที่จะสำรวจทุกยานพาหนะทั้งบนถนนและบนท้องฟ้า กด Subscribe เปิดการแจ้งเตือนและมาร่วมเดินทางไปกับเราต่อไปในอนาคต